สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมอ่ะคันนี้ปีใหม่หน่อยนะครับปีใหม่หน่อยคันนี้รถจดปียี่สิบเอ็ดนะครับผมเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่า ห้าร้อยซีซีแล้วเป็นที่นิยมนะครับ Naked เป็นที่นิยมนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะ มือสองราคาก็ไม่ได้แรงมากด้วยนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยนะฮะ กุญแจสองดอก book service ครบเลยนะครับรถมือเดียวนะครับผมเลขไมล์ไม่เยอะสภาพสภาพแบบไหนอ่ะ อืมเดี๋ยวไปดูกันนะฮะเดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะแต่การันตีด้วย Bike Nice shop นะครับผมสภาพต้องสวยแน่นอนนะครับผมคันนี้เนี่ย ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกรถประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ประมาณฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆนะครับผมผ่อนประมาณ สามพันหกร้อย กว่าๆสี่ปี ออกรถไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ผ่อนไม่แพงด้วยนะครับผมมือหนึ่งเนี่ยคันนี้ประมาณ สองแสนสองหมื่น นะประมาณนี้ สองแสนสองหมื่น นะครับผม มือสอง ประหยัดไปประมาณ เก้าหมื่น นะแล้วปียี่สิบเอ็ดจดปียี่สิบเอ็ดด้วยนะเออจดปียี่สิบเอ็ดด้วยประหยัดไป เก้าหมื่น แล้วสภาพเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกันรอบคันเป็นยังไงบ้างไปดูฮะ สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมอ่ะ คันนี้จะเป็น Honda ซี บี ห้าร้อย เอฟ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยสวยเลยนะครับผมสวยเลยนะฮะสวยๆเลยอ่ะเรามาดูฮะนี่ ให้ดูให้ดูนี่ก่อนฮะ กุญแจสองดอกนะครับ book service ครบอ่ะแค่นี้อ่ะประมาณนี้นะ ดูรวมสภาพเป็นไงของแต่งของแต่ง ของแต่งนี่แทบไม่มีเลยนะครับของแต่งมีแค่กระจกนะครับกระจกแต่งมานะประมาณนี้แล้วก็ท้ายสั้นพับได้แต่งมาแค่นี้ฮะของแต่ง คือของแต่งมีแค่นี้เองนะครับผมมีแค่นี้เองนะโอเคคราวนี้เราลองมาดูกันเราลองมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะไฟหน้าสวยๆนะ ไฟหน้าสวยๆนะ สวยๆเลยนะครับคันนี้ สภาพไปในช็อปนะโอเคนะประมาณนี้นะครับผม อ่ะไล่ลงมานะฮะโช้คสวยๆนะยางหน้ายางอย่างเป็นยางเดิมจากโรงงานนะดอกเหลือเยอะนี่ดอกดอกเหลือเยอะยางนิ่มอยู่เลยนะครับผ้าเบรกจานเบรกเต็มๆนะใช้ยาวๆคอท่อใส่กิ้งนะครับผม คอท่อใสๆเลยนะครับคอท่อแบบใสๆเลยเครื่องก็สวยๆนะครับผมเครื่องสวยๆเนียนๆเลยนะครับเครื่องสวยๆเนียนๆเลย ท่อนะครับท่อเดิมคือคันนี้เนี่ยที่ตอนที่ผมได้มาเนี่ยเป็นท่อกระป๋องนะครับเป็นท่อกระป๋องซึ่งมันไม่สวยอะนะครับ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ใส่ท่อกระป๋องมันไม่สวยผมก็เลยเอาท่อกระป๋องป๋องออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นท่อเดิม ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ดเอ้ยสองพันสิบเก้าเป็นต้นมาเนี่ยตัวใหม่เนี่ยมันมันจะมีสองรูนะครับผมแต่นี่มีมีรูเดียวนะครับเป็นท่อเก่านะครับเป็นท่อ ปี สิบแปด ลงไปนะเป็นท่อเก่ามีรูเดียวใส่ท่อทรงนี้สวยกว่านะครับท่อกระป๋องมันไม่ค่อยสวยนะฮะผมโอเคนะชุดสีสวยๆเนี่ย ชุดสีสวยๆนะครับรอบคันประมาณนี้เบาะสวยๆนะอ่าประมาณนี้นะครับผมอืม ยางหลังเต็มๆนะครับเหลือเต็มนะฮะเหลือเต็มนิ่มๆใช้นานใช้นานๆจานเบรกไม่สึกเลยนะครับแทบไม่สึกเลยนะ ดูแล้วไม่ไม่รู้สึกว่าสึกเลยนะ ผ้าเบรกเต็มๆนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผม อืมโอเคประมาณนี้นะ อ่ะ สวยๆนะโซ่สเตอร์ยังเป็นโซ่สเตอร์จากโรงงานนะเป็น ดี เอ ดี นะครับเป็น ดี ดี ยังไม่เคยเปลี่ยนนะก็ไม่แค่หมื่นหมื่นกว่าครับมันยังไม่เคยมันยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนครับโซ่สเตอร์ก็ยังเป็นของโรงงานนะครับยางหน้าหลังเป็นของโรงงาน นะครับผมอ่ะดูเครื่องเป็นไงโอเคนะ สวยนะดูอ่ะสวยๆไหมอ่ะสวยไหมสวยอะครับประมาณนี้แหละฮะอ่ะชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆสวยๆนะ อืมรอยอาจจะมีร่องรอยประมาณนี้นะนี่นี่ไม่รู้การการบกการเบรกเห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่หน่อยนะ รอยการใช้งานนะครับผมประมาณนี้นะฮะ อืม โอเคนะ เบาะสวยๆนะครับผมถังสวยๆนะมาพร้อมกับกุญแจสองดอก book service ครบนะ คันนี้กุญแจสองดอก book service ครบเลยนะครับโอ เคเรามาดูเลขไมล์กันนะครับอ่ะมีของแต่งอีกนิดนึงนะที่จับโทรศัพท์ผมให้ไปด้วยเลยนะที่จับโทรศัพท์ให้ไปด้วยเลย นะครับผมอ่ะมาดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้อยู่หมื่นแปดนะครับผมอยู่หมื่นแปดถือว่าน้อยมากนะถือว่าไม่ไม่เยอะนะฮะหมื่นแปดถือว่าไม่เยอะนะครับผมปกติ Honda เนี่ยนะครับหาเลขไมล์ประมาณเนี้ยยากนะสองหมื่น up สามหมื่นนะครับของผมที่เจอนะโอเคนะ เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม อ่าสาทีเดียว Honda นี่ไว้ใจเครื่องเลยนะเครื่องเงียบกริบนะ เครื่องสวยมากนะระบบไฟระบบเครื่องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คนที่ซื้อจาก Bike Nice Shop ไม่ต้องห่วงเรื่องการรับประกันนะครับผม Bike Nice Shop รับประกันหลังการขายสองเดือนนะครับผมสองเดือนเลยหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับผมเอาไปใช้ได้เลยนะฮะมีปัญหาอะไร Bike Nice Shop เคลมให้ทุกอย่างเอาอย่างนี้แล้วกันนะ นอกจากลูกค้าเอาไปล้มไปชนอันนี้ Bike Nice Shop ไม่ได้ช็อปไม่ไม่ได้เคลมให้นะครับผมแต่ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องระบบไฟระบบเครื่องหรือระบบอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีมันมีปัญหา Bike Nice Shop เคลมให้ทุกอย่างครับผมลูกค้าไม่ต้องออกเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับผม ซื้อรถกันต้องสบายใจแบบนี้เลยนะ รับประกันสองเดือนกันไปเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับผมใครหารุ่นนี้อยู่ลองมาดูนะครับที่ Bike Nice Shop นะครับผมอ่ะใครสนใจยังไงก็โทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งครับผมศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผมหรือ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้ต้อง Bike Nice Shop นะครับผมโอเค นะใครสนใจยังไงหรือหารุ่นนี้อยู่นะครับหรือจากจะไปออกมือหนึ่งก็ลองมาพิจารณาดูนะครับผมก็ประหยัดไปประมาณ เก้าหมื่น นะครับเงินสดคันนี้เงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับผมที่จริงปีสิบแปดนี่ก็เขาก็ขายประมาณแสนสองแล้วนะเออร้านเขาขายประมาณแสนสองกว่าแล้วผมเห็นนะครับแสนสองกว่าแสนหนึ่งหนึ่งเก้าประมาณนี้แสนสองกว่านี่ก็มีเห็นนะครับปีสิบแปดอันนี้ปีจบปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเรือนไมล์อะไรก็เปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะคันนี้ใช้เงินออกรถประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับหรือว่าถ้าใครเครดิตดีนะครับเงินเดือนเยอะก็ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกประมาณ หกพัน ประมาณ ห้าหกพัน ประมาณนี้ครับผมโอเค นะใครสนใจยังไงก็ลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับผมรถพร้อมใช้งานสุดๆนะฮะพรบภาษีครบนะเล่มพร้อมโอนนะครับผมสดได้นะครับผ่อนก็ดีนะโอเคผ่อนก็ถูกนะ สามพัน กว่าบาทนะ สามพันหกร้อย สี่ปีเองนะครับผ่อนแค่สี่ปีโอเคนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ